อันว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวรา โหนตุ ขอจงอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชฌา โหนตุ ขอจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีฆา โหนตุ ขอจงพากันอยู่เป็นสุข อย่ามีทุกข์เลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ